สวัสดีวันวิสาขบูชานะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับตะลุยเที่ยววัดกับผม bumpupit อีกเช่นเคยครับ แน่นอนครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดพุทธบูชานะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะอยู่อำเภอเมืองเลยนะฮะที่นี่วันที่ผมมาวันนี้นะครับโชคดีมากๆ เป็นวันเกิดของหลวงปู่นิ่มนะครับ เจ้าวาดวัดนี้ซึ่งปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบเก้า พรรษาแล้วครับ ท่านเองเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงพระต่างๆนะครับ ก็มาอวยพรให้กับท่านด้วยนะครับ วันนี้คนเยอะมาก เพราะเขาจะแจกวัตถุมงคลที่ดังมากๆของวัดนี้ นั่นก็คือ ปูหนีบทรัพย์นั่นเองครับ ปูหนีบทรัพย์เนี่ยนะครับผมกำลังเข้าแถวรออยู่วันนี้มีแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นนะฮะ ก่อนอื่นผมขอเล่าประวัติของหลวงปูนิ่มกันก่อนนะครับ หลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมหรือพระครูสุนันทโชตินะครับ ท่านเกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็ท่านบวชตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ท่านเองเนี่ยได้ฉายาว่าโชติธรรมโม มีความหมายว่าผู้โชติช่วงในพระธรรมนั่นเองครับ ท่านเนี่ยนะครับมีพระอาจารย์เนี่ยครับเป็นเกจิชื่อดังเนี่ยหลายต่อหลายท่านนะฮะ เอาเป็นว่าผมไล่ไปตั้งแต่แรกๆเลยก็คือเอ่อเป็นลูกศิษย์ของพระเทพวุฒาจารย์หรือว่าหลวงปู่เปลืองนะครับ พระเกจิอาจารย์ใหญ่เมืองสุพรรณเลยฮะที่สืบวิชาอาคมของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมหาธาตุมะขามเท่านะครับ จังหวัดชัยนาทมา แล้วก็หลวงปู่สอนวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ และยังเป็นศิษย์พระธรรมมหาวีรานุวัฒน์นะครับ สืบสายจากหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับท่านยังเรียนวิชาอาคมจากหลวงปู่สดนะครับ วัดปากน้ำ สมเด็จพระสังฆราชป๋าวัดโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่สิมพี หลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อเฉ่งวัดบางพัง หลวงพ่อของวัดไผ่ลงวัว และอีกเยอะแยะมากมายจริงๆครับ ถือว่าท่านมีอาจารย์หลากหลายท่านนะครับ เก่งมากๆทีเดียวนะครับ ท่านนี่นะครับเป็นพระที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัตินะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยบอกลูกศิษย์ทุกคนเลยว่าเราทุกคนเนี่ยนะครับต้องถือศีลห้า การถือศีลห้าเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราดีๆนะครับ โอเค ที่ผมได้มานี่นะครับเป็นปูหนีบทรัพย์สีออกจะบรอนๆนิดนึงนะฮะ โหโชคดีมากที่ได้มาดีใจสุดๆเลยฮะ หากคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่สุพรรณบุรีนะครับ แน่นอนว่าไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะครับ สามารถที่จะมาหาวัตถุมงคลของท่านได้นะครับ แล้วก็ที่ดังๆของท่านก็จะเป็นปูหนีบทรัพย์นะครับ ซึ่งรุ่นแรกๆของท่านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วล่ะ เป็นรุ่นที่ทำจากดินนะครับ ดินระกำนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ท่านก็ยังมีในรุ่นของที่เป็นเหรียญพระ พระผงนะครับ รูปหล่อพระกิ่งต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไว้บูชาครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากคำพูดของท่านซึ่งเป็นคำพูดที่ผมคิดว่าเป็นคำพูดที่ดี แล้วก็อยู่ในใจของเราได้นะครับ ก็คือคนเราจะมีความสุขสงบในสังคมได้เนี่ยนะครับ ต้องถือศีลห้า เพราะทำให้สังคมเนี่ยสงบสุขนะครับ ปิดกั้นภัยเวรต่างๆได้ แต่ที่พวกเรารู้สึกว่ามันทำได้ยากหรือขัดกับชีวิตประจำวันเนี่ย เพราะจิตใจของเราเนี่ยเป็นสำคัญครับ วันนี้ลากันไปก่อนกับตะลุยเที่ยววัดกับผมบัมอติวัฒน์ครับ